แคทว่ะ
แคทมอง
เด็ดว่ะ
ฮัลโหลปายว่าไง ว่างดิเข้ามาดิ เออดีเจอกัน
ไปไหน
ไอ้ปายอยู่หน้าเดี๋ยวมันเอาเหล้าเข้ามากิน
โอ้ไม่อยากกินเลย
โอ้ ไม่กินวะ
อยากกินเนี่ย
โอ้กูอยากกิน
มีน้ำแข็งมีโซดาอยู่เนี่ย
กูอยาก
เมื่อกี้บอกไม่อยาก
ถึงแล้วอ่ะเอ้ย ไอ้ปาอยู่ไหนอ่ะ ปาล์ม
เอ้ามาแล้วเหรอ
เออ
โหโซดาเยอะว่ะ
แน่นอนเพื่อน ไปได้ดิ
เอาดิ
ใครอยู่บ้างเนี่ย
ก็เนี่ย ไอ้ฟ้องไอ้ออมไอ้แมน
อยู่ห้องอะไรวะ
เดี๋ยวเข้าบ้าน เข้าเลย
ห้องไหน
ห้องนี้ก่อนเข้าเลย
ห้องเรากล้องไม่อยู่นะ
พอแล้ว เอาพวกมึงเรียนโต๊ะดิกินเหล้า
เฮ้ย กินเหล้ากัน
ไม่เอา
เฮ้ยโอ้โหอยากกินมา
ไปทำรายงานนะ
ไม่ทำ
มึงพุ่งออกไปเลยไปสองคนอ่ะยก
ออกไป
ไปทำอะไร
อู้กินเหล้ากัน
เอานี่ไปเลยป่ะ
มึงอ่ะ
เอานี่ไปเลยป่ะเดี๋ยว
พูดอีกแกไอ้เหี้ย
เยี่ยลูกโลกด้วย
ช่างแม่งวางไว้สวยดี
ไอ้ออมไปหยิบน้ำแข็ง
แก้วนี้
แก้วน้ำแข็ง
โอ้โหรอเนี่ยเดินออกไปแล้วเลี้ยวเข้าครัวไป และกูอยู่ไหนวะ
เออเดี๋ยวมันก็มา
เออปล่อยตามมาเถอะ ช่างแม่งเดี๋ยวแม่งแดกเราหมด
ฉันเองก็ไกลจริง
ขึ้นมาข้างบนไป
โอ้
จะแดกเหล้า
วะ โอ้งานก็งานกลุ่มแม่งไม่ช่วยเลย เออ แล้วทำงานเสร็จไหมเนี่ย
เหี้ยมาเล่นไพ่เล่นไพ่
มาดิ
จ่ายจริงนะ
เอาดิ เอ้ยกูขอ
มึงจุกอะตาเนี้ย
เฮีย
กูแต้มเดียวเองว่ะ
กูสองแต้ม
แดกไอ้สัสป๊อกแป
เหี้ยกูตังค์หมดอีกแล้ว
เอาตังค์มาดิ
เหี้ยไปหยิบตังค์ให้หยิบตังค์ให้ปองให้หน่อยดิ
กูอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยมึงขึ้นมาหน่อยดิ
ไม่เอาไม่ไหวไปคนเดียว
เอามันมีคนแดกกูก็แดก
หลังแล้ววะ กูแหลกเลย
โอเค สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มาขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักของเรานะครับ
ขอบคุณ ครับ
1. ผู้สนับสนุนของเราสถานที่ของบ้านคุณลิขิตเองชวน และวาซ่าสตูดิโอ มาต่อที่ผู้สนับสนุนรองของเรานะครับ นมโฟมิล ดูดบุหรี่ปากจะดำ ดูดนม ปากจะแดง ถ้าดูดนมแรงๆ ปากจะแดง และนมจะดำครับผม
และผู้สนับสนุนอีกคนนะครับ ยาแก้ผื่นคันตาหมวยเล็กมีเซ็กกับเด็กปีหนึ่งนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวกูไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
เออ
เอาเฮ้ยไอ้แมนช่วยแบงค์หน่อยเร็ว มึงไปตามคนข้างล่างมาเร็ว
เล่นได้สัส
เสียยับแล้วไม่ได้แล้วลอยแบงค์มาตังค์ให้ก่อนไปนานแล้วเกินไอ้เหี้ย
อุ้ย
เฮ้ยแบงค์ดูบันไดช่วยเร็ว
เฮ้ยไปดิเหี้ย
เหี้ยตรงไหนที่ไหนวะ
ขึ้นมาดิ
เดี๋ยวไปช่วยแบงค์หน่อยเร็ว
ไหนวะ
ยกหน่อย
มาดิเพื่อน
เฮ้ยแบงค์ดีดี
มึงเป็นไงบ้างเนี่ยเฮ้ย
ดีดี
ดี
เฮ้ยเอาไง
ไอ้ปลายลงไปสตาร์ทรถเร็ว
เออเดี๋ยวกูมาเอา
ไอ้แมนไปโรงพยาบาลอะไรใกล้สุดวะ
ไทยไปเร็ว
กรุงไทยเลยเหรอ
ไปดิ
โอ๊ยช่วยด้วย
ไปจับไว้
ดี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  ไอ้ระวังระวัง ดี เดี๋ยวไอ้แบงค์ร่วง
พอ
ไอ้เหี้ยโบ๊ทเพื่อนล้มไอ้สัตว์ไอ้โบ๊ท
อะไรเหรอ
ไอ้เหี้ยโบ๊ทเพื่อนล้ม
เอออย่าทำไปอย่าทำไป
เหี้ย เพื่อนเร็ว
ไอ้ออมยกขาเร็ว ไอ้เปิดรถรอไว้เลย ไประวังระวัง
โดนปั๊ม
ส่งอะไรให้ถึงเลย
ขึ้นไปก่อนเลยขึ้นไปก่อน
อย่าเล่นนะ เร็วๆมึงขึ้นไปด้วยเร็วดูไอ้แบงค์ไปตลอดทางเลยนะ สวัสดีครับมาพบกับเราอีกแล้วนะครับ
ครับ
ในช่วงขอบคุณสปอนเซอร์ สปอนเซอร์ของเรานะครับ ช่างภาพวานขาว และผู้สนับสนุนรองใจดีของเรา สมาร์ทโฟนโลโซ ภายใน 2 สัปดาห์จะรู้ว่ากูไม่น่าซื้อมาเลย
และยาแก้ไอตาเสือ12ตัวเสือตัว11แอบกับเด็ก12ครับ
เฮ้ย ไอ้แบงค์มันจะเป็นอะไรปะวะ
ไม่เป็นไรหรอก
เออ ไปตามเฮียลิงก่อนไม่ดูเพื่อนเลย
ไป
วิ่ง ไอ้โบ๊ท โบ๊ทไอ้แบงค์ล้มอ่ะ
อ้าว
ไอ้แบงค์หัวแตก
แบงค์ล้ม
ไปดูเพื่อนเร็ว ไอ้ปลายพาไปเรียบร้อยแล้ว
วิ ไอ้แบงค์เป็นไรวะไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรหรอกรีบไปเถอะเร็ว
เออกูรีบอยู่เนี่ยเหยียบจะ108แล้วเนี่ยไอ้สัตว์
เออรีบๆไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเป็นไฟแม่ง นิดเดียวนิดเดียว
เลือดแม่งไหลเต็มเลยเนี่ย
สวัสดีครับพบกับช่วงท้ายของรายการแล้วนะครับ
นะครับ
ขอขอบคุณโปรดิวเซอร์คนที่คุณก็รู้ว่าใครคุณ S
ดี
วาย
และขอขอบคุณสปอนเซอร์รองใจดีของเรานะครับ กางเกงในตาสเลด นุ่ม อบอุ้มลำครับ
ขอขอบคุณสายการบินมรสุมแอร์ไลน์ถึงเครื่องจะส่ายแต่คุณจะไม่ตายเพียงลำพังนะครับ
วันนี้พวกเราขอลาไปก่อนนะครับ ไปรับชมหนังสั้นในช่วงสุดท้ายต่อกันได้เลยขอบคุณครับ
ขอครับ
เข้ามาได้เลย
ไอ้แบงค์เป็นไงบ้างวะ
ดีขึ้นแล้ว
กูว่าพวกมึงควรพอแล้วนะเว้ย
นั่นดิ
แบงก์ก็เป็นอย่างนี้ไปแล้ว
เอาแบงค์มันบทเรียนแล้วกัน
หาอย่างอื่นทำมันดีกว่าไปเตะบอลไหม
ไปเราไปเตะบอลออกกำลังกายกันก่อนเล่นกีฬา
เล่นกีฬาแทน
เออเจอกันแบงค์
แบงค์หายไปเพื่อน
โชคดี
หายไปเว้ย
ไม่ถึงว่าไอ้แบงค์ไปเก็บบอลดิ
ต้องกูเกี่ยวเอง
เฮ้ยแบงค์มาแล้ว แบงค์มาเตะบอลดิ
หายแล้วเพื่อน
ไอ้แบงค์
มึงไปเก็บบอลดิแบงค์ไปเก็บบอลดิไอ้เหี้ย
แบกมันก็ปล่อยไปเลย
ปล่อยยังไงปล่อยนะหนึ่งสองสามโอ้ยหนักจัด
เอายังไง
นี่เบื้องหลังอยู่
ได้ไหมเนี่ย
เอออ่ะยังไงต่อ
อ๋อแล้ว
ตื่นแล้วเหรอ
เฮ้ยกูไปห้องน้ำก่อนนะ
เฮ้ย
แมน
เฮ้ยเฮียลืม
เฮ้ยเล่นไม่มาเร็ว
มา
เยี่ยออกไปไอ้แบงค์ไม่ต้องเล่นหรอกมึงอะ
เอาแจกกูดิ
อ้าวไม่แจกอะ
เฮ้ยกูขอเพิ่ม
กูไปให้อะไรปะ
ไม่ได
No ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
้ 73เด้งไอ้สัตว์
เอ้ย
ไอ้เหี้ยกูโดนยับดิกูก้าวแต้มไปควาย
เอ
สัตว์
เจ็ดไอ้สัตว์โดนแดก
ไม่มีตังค์ว่ะ
เอ้ยกูมีจ่ายไปก่อนจ่ายไปก่อน
ไอ้แบงค์ขึ้นไปยืมฟองมาดิ ทำอะไร
แจกไพ่ไอ้เหี้ย
มาแจกมาแจกมา
เฮ้ยโอ้
ไอ้แบงค์ไม่ต้องเล่นไอ้แบงค์ทำหน้าที่ไป
เออ ไอ้แบงค์กินดิ
จริงๆเหรอ
บอสหลักไปบอส
เออ เฮ้ย
ขอเพิ่ม
เปิดเปิดไอ้ตัดเปิดมึงกี่แต้ม
7
เฮ้ยกูสามเองว่ะ
เอาตังมา
เฮ้ยตังไอ้เหี้ย
มึงติดกูอยู่5นะตอนนี้มึงติดกู 5นะ
ไอ้แบงค์ไอ้เหี้ยไปยืมตังค์ไอ้ฟ้องมาให้กูหน่อยดิ
มึงติดกู5 บาทอ่ะ
มึงพูดดูเบาๆอ่ะเดี๋ยวคำพูดตอนเล่นไพ่เฮ้ย
เฮ้ยมึงไปยืมตังค์ไอ้ฟ้องให้หน่อยดิ
ไอ้แบงค์มึงไม่พูดอะไรเลยอ่ะมึงต้องพูดเดี๋ยวไอ้เหี้ยกูอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยอยู่ก็ เมาเมาอ่ะ
เฮ้ยแบงค์ไปเอาตังค์ไอ้ฟ้องให้หน่อยดิ
แบงค์ทำหน้าเมาๆไปดิ
ได้เลย
เวีย
เหมือนช่างแอร์เลยได้เลย
ไอ้มึงถ่ายยังอ่ะ
ได้แล้ว
ไอ้ทำเหี้ยอะไร
ก็น่าจะถ่ายไปแล้วไม่เป็นไรค่อยถ่ายใหม่
เอาอีกทีนะไอ้แบงค์ไปหยิบ
แล้วกูต้องพูดว่าอะไรอ่ะ
เออหยิบไป ไอ้แบงค์ไปหยิบมาดิหยิบตังค์ไอ้ฟ้องมาดิ
เออเดี๋ยวไปหยิบเออเดี๋ยวไปหยิบให้
ไปเลย
ก็ลุกออกมาแล้วก็เดินเปิดประตู
คนเลือไปหยิบ
ไอ้คัดก่อน
ไปหยิบ
แม่งเก็บบอลดิ
ไม่ต้องกูเก็บเอง
เฮ้ยแบงค์มาแล้ว แบงค์มาเตะบอลดิ
หายแล้วเพื่อน
อ่าแล้วเพื่อน
ฮัลโหลเพื่อน
ไอ้แบงค์ต้องโยนแบงค์เก็บบอลดิไอ้เหี้ย
แล้วไปเก็บบอลดิ
จบยัง